สวัสดีครับ ในการบรรยายวิชาการของกลุ่ม Siam Computational Physics ในวันนี้ ผมอยากจะย้อนรอยไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อครั้งที่คุณอนิวรรต เกษรยังเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งที่เข้ามาฝึกงานในกลุ่มวิจัยของเรา ในครั้งนั้นเนี่ย เขาได้ ทำการ present ในหัวข้อเรื่อง Ising Spin Model ซึ่งเป็นหัวข้อที่เหมาะมากในการนำมาประยุกต์เป็นงาน วิจัยในโปรเจกต์ขั้นปี สี่ ของสาขาฟิสิกส์ Ising Spin Model เป็นการศึกษาพฤติกรรมของสสาร ที่สภาพความเป็นแม่เหล็กของมันนั้นจะสูญเสียไปหรือลดน้อยลงเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นหรืออุณหภูมิเพิ่มขึ้น ซึ่งคุณอนิวรรต เกษรนั้นเป็นนักเรียนที่มีทักษะในการคิดและวิเคราะห์ได้ดีมาก อีกทั้งจินตนาการชั้นเลิศ เมื่อจบปี สี่ นั้นเขาได้รับรางวัลเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าในตอนนั้นเมื่อครั้งปีหนึ่งเขาทำอะไรบ้าง
สวัสดีอาจารย์ที่ปรึกษาที่เคารพแล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมฟัง group meeting ทุกคนนะครับ วันนี้ผมนายนิวัฒน์เกษรครับก็จะ นำเสนองานที่ได้ทำในช่วง ซัมเมอร์นะครับ เรื่อง Ising Model Simulation นะครับ ซึ่งหัวข้อที่ผมจะพูดวันนี้ก็ มีประมาณหกหัวข้อนะครับ ซึ่งก็มีหัวข้อต่างๆดังนี้ ก็อันที่หนึ่งนะครับ Introduction นะครับ ก็จะกล่าวถึงความเป็นไปเป็นมาของ เรื่องที่จะทำเล็กน้อย แล้วก็ อันที่สอง ก็จะพูดถึง randomness แล้วก็อันที่สาม canonical distribution เพื่อที่จะ นำสองข้อนี้สองกับสามไปใช้ในการ simulate Ising Model ในข้อที่สี่นะครับ แล้วก็หัวข้อที่ห้าก็จะพูดถึง analytic solution นะครับ ก็หัวข้อที่หกก็จะพูดถึงผลของ เปรียบเทียบระหว่าง การ simulate กับผลเฉลยที่เป็น analytic นะครับ ก็ introduction นะครับ ก็ดูรูปนี้นะครับ ก็คือรูปของตะปูนะครับ ปกตินะครับ magnetic moment ภายในตะปูก็จะอยู่กันอย่างสุ่มๆนะครับ ก็จะทำให้ตะปูไม่มีสภาพเป็นแม่เหล็กนะครับ ถ้า ถ้าถ้าเราเอาแม่เหล็กภายนอก มามาเหนี่ยวนำตะปูนะครับ แม่เหล็กสนามแม่เหล็กภายนอกก็จะทำให้ magnetic moment ภายในตะปู เรียงตัวไปในทิศทางเดียวกันเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้ตะปูกลายสภาพเป็นแม่เหล็กขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เรียก เรียกแม่เหล็กแบบนี้ว่า paramagnetic นะครับ เราอยากรู้ว่าสนามแม่เหล็กภายในตะปูจะลดลงในลักษณะอย่างไร เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องการจะ simulate ดูนะครับแต่ว่าเราก็จะขอ เพื่อให้ง่ายในการศึกษานะครับเราก็จะเปลี่ยน ตะปูเป็นแบบจำลองต่อไปนี้นะครับ เป็นอะตอมเรียงกันในหนึ่งมิตินะครับ แล้วก็ ดูภายในระบบที่มีอุณหภูมิ T แล้วก็มีสนามแม่เหล็กภายนอกนะครับเดี๋ยวเราจะ พักเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับเราจะมาดูหัวข้อต่อไปก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันทีหลังต่อไปนะครับ หัวข้อที่สองนะครับ randomness นะครับ ในการ simulation นะครับจะต้องจะต้องใช้ในการจะต้องใช้การสุ่มเลขเพื่อที่จะใช้สุ่มสถานะของ magnetic moment นะครับ ซึ่งดูคำสั่ง r เท่ากับ rand ก็จะทำงานดังนี้นะครับโปรแกรมก็จะสุ่มเลขขึ้นมาเลขหนึ่งจากศูนย์ถึง rand max ซึ่ง rand max ก็จะมีค่า อยู่ที่ สามหมื่น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ค่าที่สุ่มขึ้นมาก็เก็บไว้ใน R นะครับ ถ้าเราต้องการให้โปรแกรมสุ่มเลขจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เราก็จะใช้คำสั่งต่อไปนี้ r เท่ากับ rand เปอร์เซ็นต์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ซึ่งคำสั่งนี้ก็จะทำงานดังนี้นะครับ ก็คือโปรแกรมสุ่มเลขขึ้นมาเลขหนึ่งจากศูนย์ถึง rand max แล้วก็หารด้วยหนึ่งศูนย์หนึ่ง จากนั้นก็เก็บเอาเศษของการหารไว้ในไว้ใน r นะครับ สุ่มขึ้นมาเลขหนึ่งสมมุติว่าได้หนึ่งร้อยสี่นะครับ จากนั้นก็ เอาหนึ่งร้อยสี่มอดหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับก็จะได้หนึ่งเศษสาม สามก็จะถูกเก็บไว้ใน r นะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวอย่างโปรแกรมที่ใช้สุ่มเหตุการณ์การโยนเหรียญนะครับ ซึ่งการโยนเหรียญก็จะมี เหตุการณ์ให้ให้ให้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สองเหตุการณ์นะครับก็คือหัวกับก้อยนะครับ R เท่ากับ rand เปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยก็คือ R มีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้านะครับก็คือมีอยู่หนึ่งร้อยค่านะครับ ถ้าสมมติว่า R น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่สิบเก้าก็คือห้าสิบค่าแรกนะครับ ให้ให้ให้เป็นหัวนะครับที่เหลือให้เป็นก้อยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดหัวกับก้อยก็คือห้าสิบ ห้าสิบเท่ากันนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการสุ่มเหตุการณ์ การโยนเหรียญเหมือนเดิมครับ แต่ว่าความน่าจะเป็นไม่เท่ากับครึ่งต่อครึ่งนะครับ เราเราให้ให้ให้มีความน่าจะเป็นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ นี่คือรูปหัวก้อยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ครับ ของจริงเป็นตัวนี้นะครับ ก็สุ่มเลขขึ้นมาให้มีอยู่ร้อยค่านะครับ ก็คือสุ่มเลขศูนย์ถึงเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็แบ่งเลขที่สุ่มมาสองออกเป็นสองส่วนตามความน่าจะเป็น เพื่อที่จะใช้แทนเหตุการณ์ที่ที่เราจะสุ่มนะครับ สุ่มเลขขึ้นมาแล้วก็ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าจะมีอยู่หนึ่งร้อยส่วนนะครับ ความน่าจะเป็นในการออกออกหัวคือสี่สิบส่วนนะครับ สี่สิบของหนึ่งร้อยก็คือสี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้นสี่สิบส่วนแรกนี้ก็จะเป็นส่วนที่ออกหัวนะครับ เพราะฉะนั้นเลขขีดตรงขีดสีดำๆก็คือ ขีดสีดำๆนี้นะครับ ก็คือเลขสามสิบเก้านะครับ ก็ก็จะเป็นในช่วงสี่สิบส่วนนะครับ แล้วก็ที่เหลือ อีกหกสิบส่วนก็จะเป็นก้อยนะครับ ก็จะเขียนโปรแกรมดังนี้นะครับ ถ้า r น้อยกว่าเท่ากับสามสิบเก้าก็ให้เป็นหัว ที่เหลือก็ให้เป็นก้อยนะครับ ต่อมานะครับ สมมติว่าเรามี magnetic moment ที่อยู่ในสนามแม่เหล็ก ภายนอกแล้วก็มีอุณหภูมิ T นะครับ มีสถานะต่างๆนะครับ เราอยากรู้ว่าสถานะต่างๆที่ขึ้นอยู่กับพลังงานนี้ จะมีค่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ว่าตัวไหนจะมีความน่าจะเป็นแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือสิ่งที่จะใช้อธิบายความน่าจะเป็นนี้ก็คือ canonical distribution นะครับ ซึ่งเป็นทฤษฎีทางฟิสิกส์ทฤษฎีหนึ่งนะครับ ที่จะนำมาใช้ในการ simulate ในการในการทำงานนี้นะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์อยู่ว่า ความน่าจะเป็นของสถานะ R แปรผันตรงกับ exponential ของลบพลังงานของสถานะนั้น ส่วน เค บี ที นะครับ เค บี คือค่าคงที่โบสมานนะครับ ก็เปลี่ยนให้ความสัมพันธ์ในรูปของการแปรผันเป็นสมการก็จะมีค่าคงที่คูณค่าคงที่ C คูณอยู่นะครับ ก็จากผลรวมของความน่าจะเป็นเท่ากับหนึ่งนะครับ เราก็ทำการหาค่า C ออกมาครับ ก็จะได้ canonical distribution เป็นดังสมการที่สามนะครับ เราก็จะใช้สมการที่สามนี้นะครับ ไปไปไปหาค่าความน่าจะเป็นของแต่ละสถานะนะครับ ต่อมานะครับ Ising Model Simulation นะครับ ก็ เราให้ระบบของเราเป็นระบบในหนึ่งมิตินะครับแล้วก็มีมีอะตอมเรียงกัน ในหนึ่งมิติแล้วก็แต่แต่ละตัวนะครับ แต่ละตัวมี unpaired อิเล็กตรอนเพียงหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อยู่ภายใต้สนามแม่เหล็กภายนอก B นะครับก็คือในลูกศรสีเขียวนะครับ เป็นสนามแม่เหล็กภายนอก แล้วก็ให้แต่ละอะตอมมีสปินหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วก็ กำหนดให้ อะตอมแต่ละตัวเป็นอิสระต่อกันนะครับก็คือว่าในความเป็นจริง magnetic moment ที่อยู่ ใกล้ๆกันก็จะมีอันตรกิริยาต่อกันบ้างนะครับแต่ว่าในขั้นนี้เราจะ สมมุติให้ว่า ไม่มีนะครับก็คือให้มันมีค่าน้อยมากเราจะละทิ้งไว้ก่อนนะครับ เพื่อทำการประมาณแบบหยาบๆนะครับ เนื่องจากว่าอะตอม ที่เราจะทำการ simulate เรากำหนดให้มันมีสปินเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ เพราะฉะนั้น magnetic moment ตามแนวแกน Z ก็จะมีอยู่สองสถานะนะครับ ก็คือ บวกมิวศูนย์กับลบมิวศูนย์ แล้วก็จากที่เรากำหนดให้ว่า อะตอมแต่ละตัวเป็นอิสระต่อกัน โดยโดยการประมาณนะครับเราก็จะได้ว่าพลังงานของแต่ละอะตอมเกิดจากอันตรกิริยาระหว่างสนามแม่เหล็กภายนอกกับ magnetic moment ของอะตอม ซึ่งก็มีสมการเป็น E เท่ากับ ลบ mu dot b นะครับ เราก็จะสามารถหาพลังงานของแต่ละสถานะได้ดังนี้นะครับ พลังงานของสถานะเป็นบวกนะครับก็ได้เท่ากับลบมิวศูนย์ b ศูนย์แล้วก็พลังงานของสถานะลบก็จะได้เป็นบวกมิวศูนย์ b ศูนย์ จากนั้น เราก็จะ จากนั้นเราก็จะนำพลังงานนี้นะครับ ไป แทนใน canonical distribution นะครับเพื่อหาความน่าจะเป็นของแต่ละสถานะซึ่งขึ้นอยู่กับพลังงาน เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของสถานะที่เป็นบวกนะครับก็จะได้เป็น สมการที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็ความน่าจะเป็นของสถานะที่เป็นลบ ต่อไปนะครับเราก็จะหาเนื่องจากว่า มีอยู่มีมีอยู่สองสถานะนะครับเราจะหาอัตราส่วนของ ของความน่าจะเป็นนะครับ หา P ของสถานะบวกต่อ P ของสถานะลบนะครับก็หลังจากหาออกมาแล้วนะครับก็จะได้เป็น E exponential ของสอง มิว ศูนย์ B ศูนย์ส่วน เค พี ที นะครับ เราก็จะใช้ สมการนี้นะครับเป็นตัวช่วยในการ simulate นะครับ โดยสุ่มเลขจากศูนย์ถึง rand max แล้ว มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด rand max บวกหนึ่งค่า ก็แบ่งออกเป็นสองส่วนตามความน่าจะเป็น เป็น P บวกกับ P ลบ ให้ส่วนแรก มี B ค่า เพราะฉะนั้น อีกส่วนหลังก็จะเป็น land max บวกหนึ่งลบ B ก็จากรูปเราก็จะได้ว่า P บวกต่อ P ลบ เท่ากับ B ต่อ land max บวกหนึ่งลบ B จากนั้น เนื่องจากว่า เราเราต้องการเราต้องการตัวเลขตัวเลข B แล้วก็ย้ายย้ายย้ายสมการเพื่อหาค่า B ก็จะได้ออกมาดังนี้นะครับ หลังจากได้ค่า B แล้ว เราก็จะได้ว่าเลขตัวขีดสีดำๆก็คือ B ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าโปรแกรมสุ่มเลขได้ มีค่าเท่ากับ A ก็จะให้ magnetic moment มีสถานะเป็นบวก แล้วก็ที่เหลือ ก็ให้มีสถานะเป็นลบ ก็มาดู flowchart การทำงานของโปรแกรมนะครับ ก็เริ่มจาก start แล้วก็ ตั้งค่าเงื่อนไขเริ่มต้นนะครับ เราให้ สนามแม่เหล็ก B เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็ เค บี เรากำหนดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ให้อุณหภูมิเริ่มต้นเป็น สามร้อย เคลวิน เมื่อตั้งค่าเงื่อนไขเริ่มต้นแล้ว ก็มาสู่ขั้นตอนการหาค่าเฉลี่ยของ magnetic moment ก็ ทำทำโดย สุ่มค่า magnetic moment ก็คือมีสองสถานะก็คือมิวบวกกับมิวลบ จากเงื่อนไข ของ probability ก็ก็จะได้มาหนึ่งค่า จากนั้น เป็นบวกเป็นลบก็ก็ไม่รู้ก็ จากนั้นก็ทำซ้ำหนึ่งล้านครั้ง ก็จะได้ magnetic moment อยู่หนึ่งล้านค่า แล้วก็เฉลี่ย จากนั้นก็เปลี่ยนอุณหภูมิจากจากสามร้อยไปถึง หนึ่งหมื่นสามร้อยก็ วนลูปไปจนเสร็จ เราก็จะได้ magnetic moment ที่เป็นฟังก์ชันของอุณหภูมิออกมา ก็หยุดนะครับ นี้เรามาดู การหาค่า magnetic moment เฉลี่ย ละเอียดขึ้นมาเล็กนิดนึง โดยการสุ่มว่าเป็น magnetic moment ที่มีสถานะเป็นบวกหรือเป็นลบ ก็ทำดังนี้ ก็คือ คำนวณค่าอัตราส่วนความน่าจะเป็น p บวกต่อ p ลบ แล้วก็คำนวณค่า a ที่ที่โชว์ในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับ จากนั้นก็สุ่มตัวเลขขึ้นมาจากศูนย์ถึง land max ก็จะได้ว่าถ้า ถ้าเลขที่สุ่มขึ้นมาน้อยกว่าค่า A ก็ให้ magnetic moment มีค่าเป็นบวก ที่เหลือก็ให้ magnetic moment มีค่าเป็นลบ จากนั้นก็เฉลี่ยมิวหลังจากที่ทำซ้ำครบหนึ่งล้านครั้งแล้ว ครับ นี่คือตัวอย่างของผลการรันโปรแกรมนะครับ ก็สิ่งที่โปรแกรมพิมพ์ออกมาก็คือ อันที่หนึ่งนะครับ อุณหภูมิที่ ที่ที่จะหา magnetic moment ที่ แต่ละค่านะครับ แล้วก็ ค่า land max แล้วก็อัตราส่วนของความน่าจะเป็น แล้วก็อันนี้ก็คือที่อันนี้ก็คือค่า A นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็พิมพ์ magnetic moment เฉลี่ย แล้วก็ผลรวมของ magnetic moment ก่อน ก่อนที่จะเฉลี่ย แล้วก็โปรแกรมก็จะให้ ใส่ชื่อ ไฟล์ที่จะใช้เก็บข้อมูล เพื่อที่จะเอาข้อมูลไปเขียนกราฟนะครับ ซึ่งในไฟล์เก็บข้อมูลก็จะเป็นดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือแถวแรกก็คืออุณหภูมินะครับ แถวที่สองก็คือ magnetic moment เฉลี่ย แล้วก็แถวที่สามก็คือ magnetic moment คูณกับสนามแม่เหล็กส่วน K B หารด้วย T นะครับ เราก็จะนำข้อมูลในไฟล์นี้ไปทำการเขียนกราฟนะครับ ก็จะได้กราฟออกมาดังนี้นะครับ เป็นการเขียนกราฟระหว่าง magnetic moment กับ มิว ศูนย์ B ศูนย์ เค บี ที โดยมีค่า ที่เป็นเงื่อนไขต่างๆดังนี้นะครับ แล้วก็นี่คือผลของการ simulate นะครับ มาดู analytic solution นะครับ เรามีสมการทางคณิตศาสตร์อยู่ว่า ค่าเฉลี่ยสามารถหาได้จาก x summation ของ xi คูณด้วยความน่าจะเป็นของ xi นะครับ เนื่องจากว่าเรามีความน่าจะเป็น เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาค่าเฉลี่ยของ magnetic moment ได้นะครับ ก็จะได้ว่าค่าเฉลี่ยของ magnetic moment เท่ากับ บวกมิวศูนย์ คูณกับความน่าจะเป็นของสถานะมิวศูนย์ก็คือ p บวกนะครับ แล้วก็บวกด้วยลบมิวศูนย์ คูณด้วยสถานะ p ความน่าจะเป็นสถานะ p ลบนะครับ ก็แทนค่าต่างๆลงไปนะครับ แล้วก็ เรามีเอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ว่า tan hyperbolic x เท่ากับ e กำลัง x ลบ e กำลังลบ x ส่วนด้วย e กำลัง x บวก e กำลังลบ x นะครับ เราก็จะให้ x เป็น mu ศูนย์ b ศูนย์ส่วน kbt นะครับ เราเราเราก็จะได้สมการสุดท้ายมาเป็น magnetic moment เฉลี่ยเท่ากับ mu ศูนย์ tan hyperbolic ของ mu ศูนย์ b ศูนย์ส่วน kbt นะครับ อันนี้ก็คือ analytic solution นะครับ แล้วก็ เราก็เอา analytic solution มาเขียนกราฟนะครับ ด้วย ค่าต่างๆที่เป็นเงื่อนไข เช่นเดียวกันกับ การ simulation นะครับ ก็จะได้กราฟมาเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปเป็น conclusion จากนั้นเราก็เอาทั้ง simulation แล้วก็ analytical solution มาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็จะเห็นว่าผลจากการ simulation มีค่า magnetic moment ลดลงเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นเป็นกราฟเหมือนกับ hyperbolic tangent ของ mu ศูนย์ v ศูนย์ส่วน เค บี ที เช่นเดียวกันกับ analytical solution นะครับ อันนี้อันนี้ก็คือว่า สีสีฟ้านะครับ ก็คือว่า เรา เราเราสุ่ม magnetic moment มา สิบค่านะครับ แล้วก็ทำการเฉลี่ย แล้วก็เปลี่ยนอุณหภูมินะครับ สีแดงก็คือสุ่ม magnetic moment มาร้อยค่า แล้วก็ทำการเฉลี่ยแล้วก็เปลี่ยนอุณหภูมินะครับ สีเขียวก็คือหนึ่งล้านค่าครับ ซึ่งมันถูกทับด้วยเส้นสีม่วงครับเห็นเล็กน้อย อย่างนี้นะครับ ก็คือสุ่มมาหนึ่งล้านค่านะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเนื่องจากว่าเราใช้ canonical distribution ในการซึ่งซึ่งบอกได้ความน่าจะเป็น ในการ ทำนายสถานะของ magnetic moment นะครับ เราจึงต้อง ทำการ สุ่มหลายๆครั้งนะครับ จึงจะทำให้ ผลของการ simulation มีค่าเข้าใกล้กับ analytical solution นะครับ ซึ่งวิธีการแบบนี้เรียกว่า Monte Carlo นะครับ อันนี้เราก็อันนี้นะครับเป็นงานของ วาเลน อี เฮนรี่นะครับ ซึ่งเขาทำ เขาทำการวัด สนามแม่เหล็ก แล้วก็เปรียบเทียบกับผลผลเฉลยที่เป็น analytical นะครับ ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง นะครับ ซึ่งสารที่เขาวัดก็มีสามอย่างครับก็คือ ซี อาร์ บวกสามซึ่งมีสปินเป็นสามส่วนสองแล้วก็ เอฟ อี บวกสามสปินเป็นห้าส่วนสองแล้วก็ จี อี บวกสามสปินเป็นเจ็ดส่วนสองนะครับ ก็ ก็จะได้ว่าที่อุณหภูมิต่างๆก็จะมีก็ก็ก็จะมีค่าลดลง ค่าค่าค่าสนามแม่เหล็กมีค่าน้อยลงนะครับ ก็จะเห็นว่า ผลจากการทดลองนะครับเข้ากันได้ดีกับผลเฉลยที่เป็น analytical นะครับ ก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ